ลูกเอ๋ย หลายบ้านเลย ที่พ่อแม่เมื่อสิ้นลมลง ลูกหลายคนไปกอดศพแม่ แล้วบอกว่าแม่หลับให้สบายนะแม่ ลูกจะรดน้ำศพให้แม่หลับให้สบาย ไม่ได้หลับเลยลูก ตอนเป็นๆอยากหลับไม่ได้หลับเลยลูก เสียงรถลูกยังไม่เข้าบ้าน แม่ยังหลับตาไม่ลงในทุกๆวัน และวันนี้จะให้แม่มานอนหลับตาตอนวันที่แม่หลับตาย ตอนเป็นๆไม่ได้หลับลูก ลูกหลายบ้านทีเดียว ที่มาจุดธูปหน้าโลงศพ แล้วก็เรียกบอกว่าแม่ กินข้าวด้วยกันสักมื้อนะแม่ จะกินยังไงล่ะลูก ก็ตอนเป็นๆแม่บอกให้ลูกกลับมากินข้าวกับแม่สักมื้อสองมื้อมาไหมลูก ลูกหลายคนไม่ได้กลับมา แล้วจะมากินข้าวกับศพตอนที่แม่หมดลม มันจะช้าไปไหมลูก วันนี้แม่หลายบ้านพ่อหลายบ้านที่เรียกร้องสิทธิ์ ว่าลูกเอ๋ย วันนี้ลูกหลายคนที่ผู้ชายหลายคนเขาทิ้งลูกไม่สนใจลูกกลับมากอดพ่อสิลูก ผู้หญิงหลายคนที่เขาไม่ใยดีในความรักที่ลูกหยิบยื่นให้ กลับมากอดแม่สิลูก เอาน้ำตามาเช็ดไหล่แม่ เช็ดไหล่พ่อ ที่ยังพร้อมจะให้ลูกได้กอดเสมอ ผู้ชายผู้หญิงคู่นี้ยังพร้อมเสมอนะลูก ที่จะให้ลูกกลับมา และไม่มีข้อแม้ใดๆ ในการที่จะหยิบยื่นความรักให้แก่กันและกัน วันนี้ไม่อยากให้ลูกบ้านไหน จะต้องมาจุดธูปหน้าโลงศพแล้วเรียกบอกว่าเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน แม่อย่าเพิ่งไป ลูกยังไม่ได้ทำบางอย่างที่อยากจะทำกับแม่ ก็ตอนเป็นๆแม่บอกให้ไปทำบางอย่างให้แม่ ลูกบอกเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวเสียจนแม่ไม่มีลมหายใจที่จะคอยลูกบางคน วันนี้อยากให้ลูกทุกๆบ้านทำในสิ่งที่ลูกควรทำ ก่อนที่เราจะไม่มีแม่มีพ่อ อย่างที่มีลมหายใจที่ควรจะได้ทำ เจริญพร